อะไรอะไรอะไรอะ อะไรอะ อะไรอ่ะ เอ้า หมดแล้วขนมหมดแล้วอ่ะ ไม่มีขนมแล้วอะ
Let's go. Let's go เร็ว ไว้
ไหวอุ้ย
อุ้ยลงเลยมั้งค่ะ
อ่ะใส่กระเป๋าไว้ เอาใส่กระเป๋า
อุ้ย
อะไร ไม่กินนะไม่กินนะจะนอนแล้ว